แม่คะหนูอยากไปสตอนเฮนค่ะ
แล้วเราจะไปกันยังไงดีอะ นี่ถ้าเกิดลูกอยากไปจริงๆเนี่ยต้องช่วยแม่หาเงินนะ
ค่ะ
ใครจะช่วยคุณแม่คิดวิธีหาเงินบ้าง
นี่เป็นโอกาสที่ดีที่ฉันจะได้สอนเขาให้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆด้วยตัวเอง
นี่
อะไรอ่ะ
ก็คือของที่เราขายไงครับเรา
ฉันคอยมองดูเขาอยู่ห่างๆ และหวังว่าพวกเขาจะทำได้
อันนี้ดีไหมอ่ะ แน่ใจนะ ซื้อไหมคะ อ๋อ พี่คิดออกแล้ว ขอดูหน่อย มีเอาวันนี้ ไปตรงนู้นน่ะ
ฉันอยากรู้ว่าเขาจะแก้ไขปัญหาที่ไม่เคยเจอได้ดีแค่ไหน
เริ่มครับเริ่ม สวัสดีครับ
จะคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างความแตกต่างได้อย่างไร
สวัสดีค่ะ ให้ดูตัวละครกันนะคะ ตัวนี้ชื่อลิลลี่ค่ะ ส่วนตัวนี้ชื่อก๊อบแก๊บ
เราลองพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยดีไหมลูก จะได้ขายของได้ทั่วโลกเลย
ทักษะภาษาของเขาจะดีเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า
มานั่นนะ
และเขาจะทำงานร่วมกับคนอื่นๆได้ไหม
ก่อน
ดูนี่สิ ของที่เราเพิ่งลงไปเมื่อกี้
I can sing ลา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 หุ่นยนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้ฉันมั่นใจว่า ไกลกว่าสโตนเฮนจ์ลูกๆของฉันก็ไปได้
ตักไฟได้ด้วยครับ ห้าสิบบาทครับ หนึ่งสองสามเริ่ม Yes.
เตรียมสมองอนาคตให้พร้อมรับทุกมิติการเรียนรู้ที่ Enfa เอพลัส Future Brain